อันนี้กระโจมนี้นะครับ เสียบกิ่งไว้แล้วรอดนะ อันนี้รอดทุกต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม คลายให้เขาวันนี้นะครับ เริ่มคลายเขาวันนี้นะครับ รอดทุกต้นนะ ส่วนกระโจมนี้นะครับ ตายต้นนึงครับต้นนี้นะฮะตาย ที่เหลือรอดนะครับ เราจะเริ่มเปิดวันนี้นะครับ เปิดเล็กๆนะไม่ได้เปิดใหญ่ให้เขาหายใจนะฮะเริ่มเปิดให้เขาวันนี้นะก็สวยคิดว่าสวยนะครับ อันนี้แตก2ยอดเลยนะเห็นไหมฮะ แตก2กิ่งเลยนะโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดไม่เยอะนะครับมันจะใบไหม้หมดแล้วเนี่ยอบอันนี้ก็น่าจะรอดนะอันนี้แตก2กิ่งเลยสวยครับสวยตัวนี้สวยนะครับแตกออกมา2ช่อเลยนะอันนี้เสียบไป2ช่อ2ยอดก็ติดทั้ง2ยอดนะครับอันนี้1ยอดรอดนะอันนี้1 2ยอดก็รอดนะอันนี้2ยอดก็รอดนะครับจะเริ่มเปิดเล็กๆนะฮะ ให้เขาอันนี้ตอนเราเสียบอ่ะเราทำไม่ดีนิดนึงนะแต่ว่าละมันเริ่มติดกันแล้วเริ่มติดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มพันไม่เหมือนเดิมนะ กระโจมเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะเริ่มเปิดเล็กๆนะครับ ให้เขาแล้วนะครับ ปรับ3สัปดาห์แล้วเราจะเริ่มไปปลูกจริงๆนะครับอันนี้เปิดรูไว้เล็กน้อยนะครับเล็กน้อยอย่างเงี้ยเนี่ยแสดงว่าแข็งแรงแล้วนะมันรอดเนี่ย เปิดให้ดูกันจะๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้รอดแล้วนะครับ โอ้รอดนะครับ อันนี้รอดทุกต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูจริงๆเลยนะครับอันนี้เปิดนะครับ รอดทุกต้นนะครับมียอดนี้มันเน่าไปแต่ว่าเดี๋ยวมันแตกนะเริ่มแตกแล้วนะครับ อันนี้ต่อ2ยอดนี่ต่อ2ยอดอันนี้ก็ต่อ2ยอดนะครับ ยอดมันเน่าแต่มันแตกทางนี้เห็นไหมครับ2ยอดนี่รอดนะครับอันนี้ยอดเดียวแตกแล้วนะครับ แต่อันนี้ยังไม่สมบูรณ์นะให้ดูให้ดี ใบมันต้องแดงอย่างนี้นะครับถึงจะสมบูรณ์ได้ เห็นไหมครับ ยอดนี้โอเคนะอย่างเงี้ยไม่สมบูรณ์นะต้องอบอีกหน่อยนะครับอย่างนี้โอเคนะครับเดี๋ยวแต่นี้ กิ่งมันเล็กไปหน่อยนะแต่ว่าน่าจะรอดนี่ก็รอดแล้วครับ มีกิ่งนี้ก็รอดแล้วนะรอดแน่นอน มีกิ่งนี้ที่เราอนุบาลต่อนะครับเดี๋ยวจะเริ่มเปิดอาจจะเปิด 50% เลยนะอันนี้ชำกิ่งไว้นะเดี๋ยวผมเปิดก่อนนะแล้วก็มาถ่ายเพราะว่าข้างในมีเยอะนะอันนี้กิ่งชำนะครับ ชำแต่เนี้ยดูจากสภาพแล้วอันนี้ไม่รอดนะครับเนี่ยผมก็สังเกตดูกิ่งชำเนี่ยถ้ากิ่งอ่อนๆเนี่ยไม่ค่อยรอดฮะ เนี่ยฮะแกะดูเนื้อตรงนี้ได้นะเนี่ย แสดงว่าเนี่ยตายแล้ว ไม่ได้แล้วอันนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ยลองแกะดูเนื้อนะ ถ้าเนื้อดำๆงี้ตายนะเห็นไหมครับต้นนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย ไม่รอดนะครับอย่างกิ่งเนี้ยเหี่ยวๆไม่แน่ใจนะ ต้องรอดูก่อนนะ กิ่งช้ำเนี่ยอย่างเงี้ยรอดฮะรอดฮะอันเนี้ยไม่แน่ใจ นะครับเพราะว่ามัน เหมือนกับข้างล่างเนี่ย ข้างล่างมันไม่โตเห็นไหมมันไม่รอดแล้วนะเนี่ย รากไม่มีเลย มันเริ่มเหี่ยวเลยไหมตรงเนี้ยมันก็รอดบางส่วนไม่ดีอย่างเงี้ยผมดูแล้วใบเหี่ยวเนี่ยแสดงว่าไม่รอดละรอดยากนะครับมันกิ่งช้ำยากกว่านะมันมีรอดหลายต้นอยู่นะอย่างเงี้ยโอกาสรอดนะอย่างเงี้ยไม่รอดแล้วเนี่ยอันนี้ก็ไม่รอดแล้วนะครับตอนแรกก็แตกดีแล้วครับตอนแรกก็แตกดีหมดนะแตกเกือบหมดเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย เหี่ยวๆเนี่ยมีโอกาสไม่รอดแล้วครับเนี่ยเหี่ยวๆอย่างเงี้ยนะครับ ชักมาดูได้เลย เนี่ย นี่ก็เหมือนกันนะชักดูได้เลยถ้าเหี่ยวๆนะตอนแรกมันน่าจะมีน้ำเลี้ยงอยู่ที่ต้นมัน นี่ครับเนี่ย ดำแล้วเห็นไหม ดำแล้วจบแล้วครับ นั้นไอ้นี้ทำไว้ที่เห็นไหมครับเยอะนะแต่รอดแค่นี้เองไหมน้อยมากเลย กิ่งนี้ก็ไม่รอดแล้วเนี่ยครับเนี่ย ตอนแรกมันงอกดีมากเลยนะตอนแรกก็เต็มเลยนะแต่พอทำมาปุ๊บมันเริ่มตายไปเพราะว่ารากไม่งอกนะ อันนี้โอกาสรอด ก็เป็นไปได้อาจจะไม่รอดแล้วนะเหี่ยวไหมเหี่ยวไหมแต่ว่ากิ่งนี้ยังโอเคอยู่นะ อาจจะรอดนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนเฉพาะอันไหนที่เอาไว้ได้ก็เอาไว้นะ กิ่งชำมันทำยากนะไม่ง่ายๆนะ ตอนแรกแตกดีนะครับอาทิตย์แรก2อาทิตย์พอได้เดือนหนึ่งปุ๊บเริ่มตายนะเริ่มเฉาตายนะเนี่ยคุณดูเดี๋ยวเพราะนั้นเสียบกิ่งนะแน่นอนกว่านะครับรอดนะเดี๋ยวจะดูเสียบกิ่งหลายต้นนะอีกหลายกระโจมนะครับส่วนฝั่งนี้ฮะทำไว้หลายกระโจมนะ เดี๋ยวเราจะเปิดก่อนนะ เปิดทุกกระโจมนะเดี๋ยวก็ถ่ายที่หลังนะครับจะเปิดดูทุกกระโจมเลยนะเราต้องย้ายแล้วนะครับเราต้องเริ่มเปิดให้เขาหายใจแล้วนะไม่งั้นโอกาสรอดยากนะถ้าเราไม่เปิดให้เขาหายใจก่อนเดี๋ยวเปิดกันดูแล้วมาถ่ายดูนะครับอันนี้เราก็ช้ำไว้นะครับเห็นไหมอันนี้ก็รอดน่าจะรอดเยอะนะครับแต่ก็ยังไม่ 100% นะครับยังไม่ 100% นะ เพราะว่ายังมีบางต้นตายนะเนี่ย ก็ยังมีตายนี่ตายที่เขียวๆดำๆเนี่ยสังเกตดูจะตายบางต้นนะฮะ แต่เราก็ต้องลองดูอันนี้มันเห็นไหมมันเหี่ยวๆมันไม่มีแหละเหมือนกับไม่รอดเนี่ยอย่างเงี้ยมันอาศัยน้ำเก่านะหมายถึงว่าอาหารเก่าจากต้นมันแต่มันยังไม่แตกรากมันก็ดูเหี่ยวๆเนี่ยมีโอกาสตายเนี่ยไม่น่ารอดฮะดำนี่แสดงไม่รอดเลยไหม ตอนแรกมันแตกเลยฮะแตกสวยไหมแต่ทำไมมันดำแล้วนะ มันไม่รอดแล้ว เนี่ยใบเหี่ยวๆนะจะไม่รอด เพราะฉะนั้นมันยากนะไอ้กระชำเนี่ยชำนี่ก็ตายตอนแรกมันสวยมากนะว่าสัปดาห์แรก2สัปดาห์แรกเนี่ยแต่พอนานๆปุ๊บตายแต่นี้เสียบกิ่งนะ ได้สัปดาห์กว่าๆเห็นไหมดีกว่าไหมฮะนี่ แต่อันนี้เสียบแล้วตายนะตัวนี้เสียบ ฝั่งนี้เสียบแล้วตายเพราะเราทำไม่ดี เดี๋ยวเราเสียบใหม่ อันนี้ก็เสียบไว้สัปดาห์กว่าๆนะเห็นไหม นี่กิ่งเล็กๆนะเริ่มงอก อันนี้เสียบไปกิ่งนะเดี๋ยวเสียบใหม่เพิ่มนะ เพราะตอนแรกเสียบแล้วตายเหมือนกันแต่เราเสียบใหม่ตัวนี้อันนี้ก็เสียบใหม่นะครับยังเสียบไม่ครบเห็นไหมตายไหม แต่อันนี้เสียบใหม่นะเห็นไหมอย่างเงี้ยงามดีถือว่าผ่าน เห็นไหมครับ แตกใหม่นะนี่แตกใหม่เลยนะไม่ใช่แตกเก่านะแตกทั้งสองตาเลย อันนี้ผ่านฮะน่าจะได้นะตรงนี้อันนี้เสียบไว้นี้นะเห็นไหม เห็นไหมอันนี้เดี๋ยวมาเสียบใหม่นะเพราะว่า เสียบครั้งแรกมันตาย เอามาดูชุดนี้ ชุดนี้เสียบไว้ก่อนนะส่วนใหญ่จะรอดแต่ต้นนี้น่าจะไม่รอดเพราะว่า พอเริ่มเปิดมันเหี่ยวเห็นไหมครับ เริ่มเปิดตรงนี้เหี่ยวเรามาเสียบใหม่นะตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้สวยแล้วครับนี่รอดหมดตายต้นเดียวนะเดี๋ยวเสียบใหม่นะเพราะตอมันยังใช้ได้อยู่อันนี้ ก็ไม่ดีนะเดี๋ยวเราแยกถุงแยกมาเสียบใหม่ ส่วนตัวนี้ ก็เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าเริ่มเปิดถุงปุ๊บใบเหี่ยว อาจจะไม่รอดเดี๋ยวดูก่อนนะครับตัวนี้โอเคแล้วนะ พอเริ่มเปิดถุงนะอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาแตกใหม่เลย เห็นไหมครับเนี่ยแตกใหม่อย่างเงี้ยผ่านแล้วผ่าน อันนี้ก็น่าจะโอเคนะเหลือต้นนี้ ต้นนี้ต้นนี้3ต้นนะเดี๋ยวแยกออกมา ส่วนต้นที่เหลือเราจะเปิด 50% นะ อีก1สัปดาห์เราจะขนไปปลูกแล้วนะครับอันนี้ ชำต่อนะต้องใส่กระโจมต่ออีกสัก1สัปดาห์เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็เปิดได้ นะส่วนนี้ชำไว้เหมือนเดิม เราต้องการยอดมันนะ เดี๋ยวเราจะไปเสียบต้นเนี่ยยอดนี้มาเสียบเนี่ย นะฮะ เราก็พักยอดไว้ เราก็ตัดอย่างเงี้ยตัดแล้วมาเสียบได้เลยมันจะโต แต่อันนี้เห็นไหมไม่รอดแล้วเนี่ยตอนนี้ถ้าเราตอนแรกถ้าเราเอามาเสียบตั้งแรกเลยนะ เสียบเขาก็จะรอดแต่เราชำจะไปปลูกที่อื่นนะครับ ยังไม่รอดมา ก็รอประมาณ2สัปดาห์เราจะขนไปชำที่อื่นนะเราต้องการยอดมันเฉยๆนะโอเคส่วนต้นพวกนี้เดี๋ยวชำใหม่นะ เดี๋ยวเราไปเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาชำใหม่นะโอเคนะครับเดี๋ยวแยกส่วนที่ตายกับส่วนที่รอดนะ ออกจากกันนะ เดี๋ยวสเปรย์น้ำเสร็จแล้วก็อบกระโจมไว้เหมือนเดิมนะครับ เปิดนานไม่ได้นะครับตอนนี้เพราะมันยังไม่แข็งแรงมีโอกาสตายได้นะครับจริงเข้าให้ปักชำที่ทรายจะดีนะแต่ผมไม่ได้ทำไม่ได้ลองทำดูนะครับปักชำที่ทรายนะ ปิดกระโจมไว้เหมือนเดิมฮะเดี๋ยวรออาทิตย์หน้า วันอาทิตย์หน้าเราจะมาเปิดออกนิดนึงนะครับ กระโจมอีกอาทิตย์นึงนะครับ มัดไว้อย่างนี้นะแค่นี้ก็อยู่แล้วครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะเริ่มเจาะรูเล็กๆนะครับ เจาะรูไว้ตรงนี้สักรูหนึ่งชำแล้วเสียบกิ่งไว้นิดหน่อยนะเฉพาะตอกระทุ่มนะครับสามกระโจมนี่ชำตอไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตอไม่สมบูรณ์เราต่อกิ่งไปครั้งหนึ่งมันไม่ดีครับส่วนตอนนี้ล็อตแรกนะทำไว้แล้วเราก็เริ่มเปิดเล็กน้อยนะเปิดไว้ตรงนี้เห็นไหมเปิดรูไว้นะครับเล็กๆแล้วก็ ปิดไว้1สัปดาห์นะแล้วก็เปิดมาก เปิดให้ปรับอันนี้ก็เหมือนกันเปิดไว้นะครับเห็นไหม เปิดไปนิดหน่อยครับไม่เยอะครับ ช่วงหน้าหนาวด้วยมันก็เปิดไปหน่อยอย่างเงี้ยครับรูเล็กๆเนี่ย อันนี้ก็เปิดไว้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราก็จะเปิดใหญ่วันนี้นะครับส่วนต้นอื่นนี่ยังเหมือนเดิมนะครับที่ชำไว้ก็ยังปิดไว้เหมือนเดิมนะทำไว้เนี่ยชำมี2กระโจมนะครับชำตอกระทุ่มไว้นะครับ แต่เสียบไว้บางส่วนนะ อันนี้ต้นมาเริ่มแข็งแรงแล้วอันนี้ผมก็เลยเสียบยอดไว้ต่อนะครับส่วนฝั่งนี้เนี่ยเสียบไปแล้วบางส่วนนะก็เริ่มใช้ได้แต่ว่าต้องรอสัก2 สัปดาห์ ถึงจะเริ่มมาดูอีกทีว่าติดไหมนะครับติดทุกกิ่งนะครับอันนี้โอเคเดี๋ยว ติดตามมาสัปดาห์หน้านะครับ